สวัสดีครับ พบกับผมป๋าเอสรถเก่าแต่ยังเก๋าอยู่นะครับ ก็ได้รถ ที่จะมารีวิวนี่รถมาหลายวันละนะครับ ก็ติดทั้งฝน ติดทั้งเก็บงานก็พอดี ติดฝนก็เก็บงาน เก็บงาน ไปให้เพื่อจะได้เอามา ใช้กันได้พร้อมใช้กันเลยนะครับ ช่วงนี้ที่ผมบอกว่าฝนตกเนี่ยก็คือช่วงนี้พายุเข้าจริงๆนะครับ บางพื้นที่ในประเทศไทยนี่น้ำท่วมตอนนี้ก็ ผมเห็นใจส่งกำลังใจไปให้นะครับ พื้นที่ไหนที่น้ำท่วมเนี่ยก็ขอส่งกำลังใจไปให้นะครับ ส่วนผู้ที่มีรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ทรัพย์สินอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่น้ำจะท่วม หรือน้ำป่าจะมาเนี่ยก็เก็บนะครับ เก็บ มาอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย เพราะว่าพายุจะเข้ามาอีกครับ พายุจะเข้ามาอีกนะครับ แล้วก็น้ำทะเลจะหนุนอีก เพราะว่าในวันที่เก้าที่สิบเนี่ย ได้ข่าวว่าบางพื้นที่เนี่ย น้ำจะท่วมเหมือนปีห้าสี่เลย นะครับ น้ำท่วมปีห้าสี่ก็ขอส่งกำลังใจ ให้กับคนที่ประสบภัย ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ให้ผ่านพ้นไปด้วยดี น้ำมาแล้วก็ไปครับ แต่น้ำใจเนี่ยเราส่งกำลังใจไปช่วยกันนะครับ รถที่ผมพูดถึงวันนี้ เกินมาแล้ว เอามาแล้ว สองสาม วันเนี่ย Toyota Vios ตัวแรกที่เขาเรียก Vios เนี่ย แต่จริงๆก็คือ Soluna Soluna เป็น Vios อีกนะครับ <laughs> Soluna Vios อีก คันนี้ปี สองพันหก ที่สำคัญรถมือเดียว แล้วที่สำคัญสุดๆ คันนี้ยังมีประกันชั้นหนึ่งอยู่ หมดปีหน้า เป็นไปได้ยังไงป๋า รถปี สองพันหก รถ ยี่จะยี่สิบปีแล้วประกันชั้นหนึ่ง เพราะเขาต่อมาตลอด ตอนนี้เบี้ยประกันเหลือ เจ็ดพัน กว่าบาทเอง ไม่เคยเคลมเลย ไม่เคยเคลมเลยนะครับ คันนี้ที่ผมบอกว่ามาหลายวันแล้ว ผมเอาไปเก็บช่วงล่าง ใช้สบายเลย ไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้ว มีแค่ตำหนิสี ตำหนิสีบ้าง ผมไม่ทำนะครับ ภายในอาจจะมี เพราะมันเป็นกำมะหยี่ อาจจะมีคราบมีอะไรบ้าง เพราะว่าเราทำสิ่งที่จำเป็นในการขับขี่ มีผลในการขับขี่ คือช่วงล่างกับระบบไฟฟ้า กระจกกระจกเนี่ยผมทำหมดละนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่า Vios ตัวแรก ปี สองพันหก รุ่นนี้ไม่ได้เชนแล้ว มันแตกต่างกับที่ออกมาตอนปี สองพันสาม แตกต่างกันยังไง เดี๋ยวมาดูกันครับ
ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าเอสด้วยนะคะ
มาเริ่มดูกันครับสำหรับ Vios ตัวปี สองพันหก รถมือเดียวคันนี้นะครับรถมือเดียว Minor Change มันก็จะเป็นไฟมันที่เรียกไฟหยักก็จะหยักตรงนี้นิดนึง กระจังหน้าก็จะเปลี่ยนมานะครับ กระจังหน้าจะเปลี่ยนมาคันนี้เป็นรุ่น E ivory นะครับเป็นรุ่น E ivory ไฟหน้าเดิมๆรถเดิมๆหมดทั้งคันเลยนะครับรถเดิมๆหมดทั้งคันเลยสีดำเดิม ที่ไม่เดิมก็คือ อันนี้เป็นสี บนหลังคา ก็เป็นสีเดิมแต่มันจะแบบเขาเรียกแลกเกอร์ลอกสีด่างนะครับ นานๆเนี่ยรถยี่สิบกว่าปีเพราะรถคันนี้ไม่เคยทำสีเลยนะครับไม่เคยทำสีเลย ที่ไม่เดิมที่ผมพูดเนี่ยไม่เดิมก็คือล้อแม็กเปลี่ยนนะครับแต่ยางท่านได้ยางดันลอปปียี่สิบสี่ไปเลยนะครับ อ่า คลิปนี้รถอาจจะดูมอมแมมนิดนึงนะครับเพราะว่ารถเพิ่งออกจาก อู่มานะครับไปเก็บงานมาแล้วฝนกำลังจะตกแล้วทางเข้าบ้านผมก็แฉะนิดนึงเพราะฉะนั้นก็อาจจะแมมนิดนึงแต่ตัวจริงผมบอกได้เลยว่าเดี๋ยวเวลาผมไปส่งเนี่ยสวยเงาเพราะว่าเดี๋ยวผมเอาไปล้างเคลือบสีให้อีกนะครับ ช่วงล่างไม่ต้องพูดถึงละเพราะว่าเก็บงานให้หมดละ ดีมากเลยนะครับช่วงนี้ช่วง ตัวนี้เป็นดิสี่ล้อนะเป็นดิสี่ล้อเลย เพราะว่าเป็นตัวสุดท้ายที่เขาจะเปลี่ยนโฉมนะครับเขาก็เลยให้มาเต็มที่เลยนี่มีสปอยเลอร์หลังด้วยนะครับมีสปอยเลอร์หลัง ตัว หนึ่งจุดห้า อี วี วี ที ไอ นะครับโลโก้อยู่ครบหมดตำหนิสีมีมีมีครับตำหนิสีมีนะครับมีเนี่ยมีรอย ขีดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยโซลูน่า วีออสเนี่ยนะอยู่หมดเลย แต่ไฟใสๆอยู่นะเนี่ยตรงเนี้ยรอยลักยิ้มอะไรอย่างเงี้ยที่ ผมทำไมไม่ทำถ้าทำเดี๋ยวสีมันจะเพี้ยนๆไปหมด ใครได้ไปไปโอนเปลี่ยนชื่อแล้วเอาประกันเปลี่ยนชื่อเนี่ยแล้วถ้าอยากเคลมเนี่ย เคลมทั้งคันครับ เคลมทั้งคันไปเลยประกันเคลมให้อยู่แล้วครับชั้นหนึ่งเขาเคลมให้อยู่แล้วนะครับ เพราะตอนนี้คุณได้รถที่เดิมบางไปเลยเดิมบางไปเลยนะครับคันนี้ มาดูภายในกันนะครับภายในคันนี้พอเป็นรุ่น E ivory เนี่ยก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่ เบาะผ้ากำมะหยี่สีครีม ปนกับลายไม้เป็นเบาะเดิมเป็นเบาะเดิมเลยเพราะฉะนั้นก็จะมีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนะครับ มีคราบมีอะไรเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับ เนี่ย ใครไม่ชอบเบาะ ผ้าเนี่ยสามารถไปเปลี่ยนเป็นเบาะหนังเนี่ยแล้วก็เป็นสีครีมเนี่ยผมว่าก็สวยนะสวยเลยรักษาดูแลง่ายด้วยนะครับรักษาดูแลง่ายด้วย คันนี้พอเป็น E ivory ก็จะมีนะครับ E ivory Safety อ่ามันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะมี Airbag เป็น Airbag ด้านพวงมาลัย ด้านคนขับด้านเดียว นะครับ ด้านคนขับด้านเดียว แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นมากเลยนะครับ แอร์เย็นมากเลย เกียร์เข้าดี ไม่มีกระตุก ไม่มีกระชากเลย ตรงนี้ปกติถ้าเป็นท็อปสุดก็จะเป็นตัว G ก็จะมี Airbag คู่นะครับ นี่ อันนี้คู่มือการใช้ ส่วนไอ้ส่วนไอ้กรมธรรม์นะครับกรมกรมธรรม์ของชั้นหนึ่งนี่ไม่ใช่เป็นอาคเนแล้วนะ อ่าเขาส่งมาให้ผมดูแล้วนะครับกรมธรรม์เขาเพิ่งหาเจอนะครับ มี ส่งมาให้ เดี๋ยวผมเวลาใครได้รถไปก็เดี๋ยวผมก็ส่งกรมธรรม์ ให้ทางไลน์ให้ทางรูปนะครับ เอกสาร ครับนี่อยู่ครบหมดเลยนี่ เอกสารอยู่ครบหมดเลยครับ เล่ม
ไม่ต้องเปิดให้ดูนะ
เล่ม เล่มไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยอะไรเลยนะครับ ผมให้ดูว่า
เดี๋ยวโดนรถ
เล่ม
เอกสารสำคัญไม่ให้โชว์
เล่ม เล่มไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ แล้วก็พวกนี้ นะครับ ก็เดิมเดิม เดิมๆหมด กุญแจมีสองชุดนะครับ นี่เพจกุญแจ ยังอยู่เลยนะครับ เพจกุญแจยังอยู่เลย อันนี้เป็นกุญแจรีโมทด้วยนะครับ กุญแจมีสองตัว ดูซิคันนี้วิ่งไมล์วิ่งไปเท่าไหร่นะครับ เออสองแสนห้าพันนะครับ ก็ถือว่าปกติ ผมถือว่าถ้ารถยี่สิบปีเด็กกับยี่สิบปีผมถือว่าน้อยด้วยนะ ปีละหมื่นเนี่ย ผมถือว่าน้อยด้วยนะ นี่อ่ามาดูด้านหน้าแผงประตูก็สวยๆเลยนะนี่เป็นลายไม้ปนกับเอ่อกำมะหยี่กับขึ้นรูปกับพลาสติกนะครับพลาสติก กระจกไฟฟ้าดูซินี่เก็บงานให้หมดแล้วนะครับ ปกติตอนเอามาเนี่ยขึ้นลงไม่ครบนะครับ ก็เก็บงานให้ครบหมดแล้ว อันนี้พับไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่รุ่น G นะครับ แต่ปรับขึ้นลงไฟฟ้าได้นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา ซ้ายทั้งขวาเลย ปรับขึ้นลงได้ ครับนี่ เบาะคนขับก็จะมีรอยตามการใช้งานคนเก่าเนี่ยเจ้าของเก่าเนี่ยเขาก็ใช้ไอ้นี่ด้วยใช้ใช้หนังใช้หนังหุ้มด้วย มันก็ทำให้เป็นคราบตอนแรกปีแรกๆนะครับทำให้เป็นคราบติดเหมือนกัน นี่ แต่ไม่มีผลต่อการใช้งาน เพราะมันไม่ได้ขาดไม่ได้อะไรเลย ครับ ไม่ได้ขาด ครับแล้วก็
เป็นสีหนังที่เขาหุ้มใช่ไหมล่ะซักมันก็ไม่ออกหรอกแต่ว่ามันสะอาด
ใช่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 สัก อ่าแล้วก็อย่างได้ผมดักฝุ่นเป็นใยเนาะครบชุดไปเลย ได้ครบชุดไปเลยเนาะกุญแจผมที่ผมบอกก็เป็นกุญแจรีโมทนะ กุญแจรีโมทด้วยนี่เนาะนี่ ครบหมดเลยนะนี่ มาดูห้องเครื่องการอ้าวโอ้โหนี่ นี่ ห้องเครื่องสะอาดนะ ไม่ได้ล้างนะเนี่ย ไม่ได้ล้างเลยเพราะว่าถ้าล้างในตัวนี้ต้องเนียบหมดเลยนี่ฝุ่นเฟินยังมีอยู่เลยเนี่ยเดิมๆเลยไหมโอ้โหได้เดิมๆหมดเลย แม้กระทั่งไฟก็เดิมนะครับไฟก็เดิมเดี๋ยว มันมีน้ำเข้านิดๆนะครับเนี่ยมันผมเห็นแล้วมันเข้าทางเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะเอาซิลิโคนนะครับยิงอุดให้หมดเลยนะครับเครื่องเป็นเครื่อง วี ที ไอ นะครับ วี วี ที ไอ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ดู นี่ เรื่องประหยัดน้ำมันนี่โอ้โหแน่นอนเลยครับสิบเจ็ด สิบแปดกิโลเมตร ถึงยี่สิบนี่มีแน่นอนได้แน่นอนเลยนะครับสำหรับ Vios ตัวนี้มาดูด้านหลังกัน นี่ นี่ผมซื้อมาให้เลยเนี่ย นี่ยังไม่แกะพลาสติกเลย นี่ผมซื้อมาให้เลย ซื้อมาให้หมดเลยเครื่องมือโอ้โหนี่ นี่ นี่ครับนี่ รอยเดิมหมดเลยนะนี่ เดิมๆเลยนะ นี่ ประโยชน์ก็คือเวลาเราใส่ของที่มันมีน้ำนะครับมีน้ำมีอะไรเนี่ยมันก็จะเป็นถาดกันน้ำได้ไม่ให้ไปโดนพรมไม่ไม่ให้ไปโดนไม้นะครับ อันเนี้ยของเก่าเนี่ยเขาเคยเนี่ยต้องโดนมาต้องมีน้ำแล้วก็ไปโดนเนี่ยเห็นไหมนี่เห็นไหม มันก็พองหมดเลยนะครับผมก็ไม่อยากให้มัน อันเนี้ยมันของเดิมหมดก็เลยอยากให้มันคงรูปก็เลยว่าเนี่ยซื้อมาให้เลยซื้อมาแถมให้เลยนะครับ อ่าปิดลงมา ไฟทุกดวงติดหมดเลยนะเนี่ยไฟสปอยเลอร์หลังก็ติดไฟดวงที่สามตรงนี้ก็ติดเป็นไงกันบ้างครับโซลูน่าวีออส น่าใช้ครับ น่าใช้ซ่อมง่ายอะไรถูกนะครับ อึดถึกทนโตโยต้าเครื่องตัวนี้เลย อึดถึกทนใครที่ จากประหยัดอีกใช้บ่อยเอาไปติดแก๊สผมก็แนะนำว่าเครื่องตัวนี้ทนแก๊สมาก นะครับทนแก๊สมาก ส่วนรถคันนี้ก็ที่บอกแล้วว่ารถช่องผมจะไม่เอารถเคยติดแก๊สมารีวิวให้ท่านดู ราคาผมตั้งไว้ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ท่านได้รถสภาพแบบนี้ นะครับสภาพแบบนี้ตำหนิมีอะไรผมบอกไปหมดแล้ว ส่วนที่สำคัญในการขับขี่มีผลต่อการขับขี่ผมเก็บงานให้เรียบร้อย ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ เบอร์นี้ทักทายทักไลน์กันมาได้ป๋าเอสรถเก่าแต่ยังเก๋าอยู่บริการขับเองส่งเองทั่วประเทศไทย ไม่ต้องไม่ต้องโอนมาให้หมดมัดจำมาแค่บางส่วน นะครับไปเองขับเองเลยรถไปถึงท่านแล้วไม่เหมือนอย่างที่ YouTube ที่ผมรีวิว ผมคืนเงินมัดจำรถเสีย รถเสียกลางทางผมคืนเงินมัดจำ ที่ไหนน้ำท่วมผมก็ไปได้แต่ตอนมารับรับตรงรับตรงที่น้ำไม่ท่วมนะครับ แต่ผมว่านะครับเดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปด้วยดีขอให้กำลังใจทุกท่านที่โดน อุทกภัยครั้งนี้นะครับวันนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ